เดี๋ยวมีลีกเดี๋ยวมีลีกใหญ่อีก
เอาละครับ กลับมาเริ่มครึ่งหลังกันต่อครับ
อาจจะเริ่มเกมไปแล้วนิดนึงนะครับ
เว้ยเสียบอลเร็วดิ
เมื่อเมื่อกี้ไฟดับครับ
อืม
ไม่ได้จ่ายค่าไฟ
แต่เมื่อกี้ ตอนแรกครับอาร์เซนอลมันโกงครับ
ครับ
แม่งดับค่าไฟครับไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะเร็วไปถึงไหนเนี่ย
เออ
เข้าไปกันเลยเดียว
เดี๋ยวครับดับข้าวไฟคืออะไรครับ
เราเข้าไปเออ ค่าไฟตอนนี้เราก็ยังไม่จ่ายนะฮะ
มีไฟไหม
หุยพุ่งล้มอีกแล้วครับทุเรศชิบหายอีกแล้วอ๋อล้ำหน้าล้ำหน้า
โอ้โห เออ เอาเราหน้าเราได้เราได้
เอาเราได้
เออ เฮ้ยอย่าบอกว่าเราแมนยูได้ครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นฮะ
ไม่ใช่ครับ นี่เป็นนักเตะนักเตะคนที่สิบสองดีกว่า
แยกฝ่ายเนี่ย
เออ
โอ้โห
เราไม่ได้มีความเป็นธรรมเลยฮะ
ผมว่าไม่ได้มีแค่สิบสองคนครับมีสิบสามและสิบสี่
สิบอะเออ
เยอะจริงๆหืม
เราบอกผู้บรรยายตอนนี้ครับแมนยูทุกคนเลย <laughs> ตอนนี้
โอ้แมนยูบุกไปแล้ว killer pass หรือเปล่า
แหมยังไม่ได้ฮะ
แหม่ บุกบุกอย่างนี้ไม่ดีครับวอลคอตเนี่ย
วอลคอตครับวอลคอต
เร็วอย่างเดียวอะ
โง่
เออ
เร็วไม่เป็นไหนอะเร็วทำเหี้ยอะไรไม่ได้อะ
ครับ
เออ
โอ้ยอาชวินครับ
อาร์เตต้าครับ
โอ้โหโล่งครับจังหวะนี้
วอลคอตครับแม่งล็อกได้ไงวะ
คงยิงออกอะครับ
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
ยล้ำหน้าครับ
อุ้ยมึงส่งยังไงวะไอ้เหี้ย
โอ
จาน
อะไรเนี่ยฟานเพ้อร์ซี่อีกแล้วอะเฮ้ย
ย โอ้ย
จานล้ำหน้า
สองลูกแล้วเนี่ย
โอ้ย
ไม่มันมันจะยิงโชว์ไง
โอ้ยแมนยูไม่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอะครับ
โอ้
เหี้ยเลยแม่งส่งดูแม่ง
เฮ้ย
คือผมผมผมเข้าข้างแมนยูจริงครับแต่แมนยูแม่งไม่คิดจะบุกเลยครับ
เออ
เฮ้ยมันโดนใบแดงหรือเปล่าครับดิโอโดนใบแดงนะครับ
อ๋อเฟอร์ดินานด์เฟอร์
อ๋อ
ให้เอา
เฮ้ยคนละเกม
ดินานด์
ลิโอลง
คนละเกมคนละเกม
เอาเอาลิโอลงมาเลยดีกว่าครับ
เออเนี่ยกูได้
อ้าวเขาท้าทายฮะลงเลยเออ
เอาลิโอลงมาเลย
เอาสามสามก่อนแล้วก็เอาลงว่า
ไม่ไม่เอาลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
เฮ้ยไม่ลงไม่ลง
เออไม่ลงไม่ลงด้วยแม่งเก่าด้วย
นี่เถียงกันยกใหญ่ครับเถียงกันยกใหญ่
ห้องข้างๆจะมาด่าครับตอนเนี้ย
เออ ผมสนใจผมสนใจ
ใจเย็นนะไม่ใช่
เฮ้ย
อืมแมนยูแม่งสกัดดีจริงนะเนี่ย
ใช้ ดีครับโอ้โหเนี่ยตัดเลี้ยงบอลมาดี
โอ้ดูนี่ครับดูนี่ครับโอ้ยหูยเหลืออย่างนี้เอาประตูไปเลยดีกว่าครับ
โอ้โห
ให้ประตูนะประตูนะ
แต่ไม่ให้ครับไอโมเนียไม่ให้ครับบอกพ่อมึงตายดิกูจะให้มึงได้
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอา
ง่ายๆได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเด็กเด็กเด็กดูฮะเด็กดูฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ครับไม่ดูไม่ดู
อ๋อ
ไม่ได้ครับอย่าหยาบคายฮะ
โอ้ย
โอ้วิลเชียร์ครับ
ไปนั่งวิวแชร์ไปซัด
เออ
โอ้ยไม่สิบแปดบวก สิบแปดบวกจริงๆโอ
เฮ้ยมีมีวิชา วิชาได้ โอ
โอ้้
้
ย
ย
ย
สี่ศูนย์แล้วครับ
ไม่ต้องเล่นแล้วครับ
เออ
เดกีอาร์กูไปอยู่ไหนเนี่ยครับ
ดูดูดูถ้าไปยืนมันมันนั่นเนี่ยโอ้โห
ไอ้เชี่ยแม่งแอกว่ะไอ้สัส
เออ แล้วเหยียบป้ายโฆษณาเขาอีก
โอ้โห
โอ้ย
เขาอุตส่าห์สนับสนุนมึง
เออ
ไล่แม่งออกยี่
เออ
มึงชมมันก็ได้ไม่ว่า
โอ้โหนี่โค้ช
ด่าแม่งตั้งแต่ต้นไม้ยันล่าง
กูพูดเป็นกลางเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
พูดเป็นกลางเว้ย
โค้ชซ้ำได้ชูหม้อ
ชู
หุงข้าวใช้แล้วเป็นครั้งแรกเลยครับ
พอโค้ชซ้ำแม่งโง่ครับโอ้ยไอ้โม
เป็นประวัติศาสตร์นะครับ
่
การแข่งขันครั้งที่สองนะครับก็เป็นโค้ชซ้ำที่มีสิทธิ์จะได้แชมป์ครั้งสองนะครับ
ผมว่าอาจจะเป็นเพราะโค้ช
มันไม่มีสิทธิ์ละแม่งได้แล้วล่ะ
อืม
โค้ชปลายปวดขี้หรือเปล่า
อ๋
เอ
ครับ
อใช่
อ
ใช่ครับ
พอปลายปวดท้องอยู่
เหตุผลนี้เข้าท่าครับเหตุผลนี้เข้าท่า
ใช่ครับ
ไม่เว้ยมันมันมีหลายปัจจัยเว้ย
อื
ครับ
ม
เออ
มีอะไรวะ
กดดันไงสภาพกดดันไง
อ๋อกดดันด้วย
ผู้เล่นมึงมีตั้งสิบสี่คนนะเว้ย
อ๋อเป็นเป็นครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกไงเออไม่ค่อยชินสนาม
อ๋อ
ครั้ง
ไง
ไม่เคยไม่เคย
แรกมันก็รอบชิงนะครับ
อือหือ
ครับอ่า
เป็นกูกูรีเกมไปแล้วเนี่ย
เออเหมือนกันเลยฮะ
ซึ่งเปรียบเทียบกับโค้ชซ้ำครั้งแรก
อืม อืมแม่งเล่นมาแล้วอ่ะที่แม่งตกรอบ
ตกรอบ
ตกรอบแรกครับได้ที่สามมาฮะ
แรกไง โอ้ย
เอาชนะโค้ชโจ้ไปอย่างหวุดหวิดนะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอโค้ชไฟในซูเปอร์คัพครับ
เออมีคนมี
แม่
อืม
ซุปเปอร์คัพ
ยังมีอีกเหรอวะ
มีมีซูเปอร์คัพ
มีครับมีครับ
ดีดีดี
แต่คืนนี้ไม่ไหวแล้วซุปเปอร์คัพอะนอนเถอะ
โอ้ย
เฮ้ยอย่าให้เงียบเหงาครับ
เราอย่าให้เหงาฮะ
โอ้ไม่ไม่ไม่พากบอลแล้วอะ
ไม่มันแล้วอ่ะ
เอาความมันอย่างเดียวตอนเนี้ยโอ
โอ้โหเล่นแร้งโอ้โหเล่นน่าเกลียดมาก
ย น่าเกลียดอีกแล้วอะ
น่าเกลียดมากเลยฮะ
ทำจิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ยโหดเหี้ยมชิบหาย
เออ
มาวันนี้วันนี้คุณแฮตทริก
โอ้ย เฮ้ยแม่งบ่นเว้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้ตุกติกแม่งบ่นเว้ยเฮ้ย
เออ เออ
อืมเพอร์ซี่มึงมากไปแล้วโอ้โหล้มนะเป็นล้มกระแดะชิบหาย
โอ้ โอ้ย เออ
อืมคาริกแม่งเบียดสวยจริงๆครับอืมราฟาเอลครับ
อุ้ยเฮียแม่ง
โหยโดนเบียดครับน่าเกลียดจริงๆไม่ให้วะเนี่ย
ทำเฮียอะไรไม่ได้เลย
อืมเบอร์ซี่ครับเบอร์
จนถึง
วิลแชร์ครับวิลแชร์วิลแชร์
ซี่ครับ
จนถึงวินาทีนี้ก็ต้องชื่นชมอ่าอาร์เซนอลแล้วนะครับ
อุ้ยเออ
อืมเล่นดีครับเล่นดี
เล่นดีครับเล่นดีครับ
เล่นดีแต่ดีไม่พอครับ
แต่ไม่เล่นดีกว่าครับเอ้ย
ดีไม่พอสำหรับเกมนี้ครับโอ
โอ
เฮ้ย้
้
ย
ย
เฮียแล้ววะเนี่ย
ห้าลูกมึงโดนได้ไงว่าแมนยูนะฮะ
อืม
ทำไมเป็นเอ๋ยจังเลยครับ
เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนโกเลยเปลี่ยนโกละ
เอ้ยอ๋อ
โอ้โห
ไอ้ติ๊ก
อ๋อเป็นเป็นการสกัดเข้าประตูตัวเอง
ติ๊ก ติ๊ก
นัต
ครับ
ไม่เอามึงต้องมาเลยติ๊กเอ้ย
ติ๊กนัด นัตติ๊กอีกแล้วฮะนัตติ๊ก
ปาทริกเอฟว่าครับ
บอกแล้วให้จับมือกับตัวเล่นไม่จับฮะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เอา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 ลิโอมาเลย ไม่เอาไม่เอา
เอาเอฟราไปแล้ว
ถ้ากูถ้าเป็นกูจังหวะนี้นะครับถ้าผมเป็นโค้ชปลายครับ
ต้องโทษโกโทษโกต้องโทษโกไว้ก่อน
ครับ
ผมกดเกมทิ้งแล้วครับกดออกแล้วครับ อยู่ไม่ได้จริงๆชีวิตแม่งบัดซบชิบหายอ่ะ
เป็นผมผมกลับห้องนอนแล้วตอนนี้
แบบซบเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับจิตใจที่ใฝ่รู้คู่คุณธรรม
ครับ
มันเรียนรู้เอ้ย
ฝั่งเพอร์ซี่แฮกฝั่งเพอร์ซี่แฮตทริกอะครับ
สู้ต่อไปครับ โอ้ยเฮียตุกติกแม่งบ่นเฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยขี้โกงซื้อกรรมการไอ้เฮียโอ้ย
เออ เออ
ทำตัวอย่างนี้ได้ไงวะโอ้ย
โอ้
เฮ้ย
พุ่งอีก
พุ่งอ่ะ
โค้งมึงดิ
โอ้ดูโอ
ขนขาสะกิดนิดเดีย้วทำเป็นลบ
เออกระดูกขี้มดเนี่ยน่ะ
โอ้ย
คนขาสะกิดด้วยนะ
โอ้ย เล่นได้ยังไงเนี่ยโอ้โหสกัดดีจริงๆ
โอ้จังหวะนี้
อืมสวนกลับครับสวนกลับ
อาร์เซนอลเหลือสิบตัวครับ
โอ้ย
โอ้ยเสียบงี้ทำไมกรรมการเขา
เจ็บบอลเจ็บบอล
จังหวะนี้อาร์เซนอลเหลือสิบตัวครับนักเตะบาดเจ็บยังไม่ลงมา
ไม่ให้ครับเนี่ย อืมสมน้ำหน้ามันครับสมน้ำหน้ามัน
มาเลเซีย
เป็นไง
เรียบร้อยครับโอ้ย
โอ้โหยผมเต็มเฮเลยเมื่อกี้เนี่ย
อืม ดีนะครับเนี่ยที่เป็นแอมโมเนีย
เออ
ไม่งั้นไม่ได้เรื่องนะเนี่ย
แต่เป็นพวกพาราพวกอะไรเงี้ยไม่ได้ฮะ
โอ้โห มุกลอยๆอย่างนี้ครับ
ขอร้องจังวะ
โยนทิ้งเลยครับ อืมเรามาเล่นมุกลันกันดีกว่า
มุกอะไรนะ
มุกลันน่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยพอเดียว
ลันน่ะ
อ๋อโอเคโอเคฮะมามา
เล่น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 มามา
เฮ้ย เอ่อวิ่งมาต่างกี่เขาว่าไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลันมาวะ
เฮ้ยคุยมึงไม่สนใจเกมนี้เล่นแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
จะเล่นจะเล่นเป็นมุกโฆษณา
เดี๋ยวมุก มุกโฆษณาฮะ
เออ
ผู้ผู้สนับสนุนจะเป็นทางการฮะ
เฮ้ยจังหวะนี้
เอาไว้ต่อต่อต่อ
เอาต่อต่อต่อเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับมุกอ่ะ
โอ้โห กำลังมันเลยครับเนี่ยเกมเนี่ย ส่งอย่างนี้
รู้สึกจะมันอยู่ฝั่งเดียวนะครับ
นานี่ครับนานี่ครับ
อืม
เลี้ยงไปแล้วครับ
เราต้องมาวิเคราะห์เกมนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยขอสักลูกครับขอตีไข่หน่อยครับ
นะครับในไข่แดงครับ
ตีตีไข่แล้ว
ยิงยิง
โอ้ย
โอ้ยกิ๊กเอ้ย
ไอ้โง่ครับไอ้โง่
นี่นี่นี่ผมไม่ทำอะไรครับผมเองนะครับ
นี่มึงอยู่คนเดียวนะเนี่ย
น้องถั่วฮะน้องถั่วเล่นไม่ดีเลยฮะวันนี้
แหมเขาแก่แล้วครับเขาแก่แล้วให้เขาหน่อย
กิ๊กครับ ไม่ใช่ถั่ว
ไม่ใช่ถั่ว
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
กิ๊ก
อ๋อกิ๊กเหรอ
เขาแก่แล้วให้เขาหน่อยนะ
อือหือเฮ้ยขอสักลูกเถอะว่ะขอเฮ่ทีนึง
เออ ขอให้เฮ้ยไม่ใช่
พยายามอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
กรรมการเข้าค้างมาไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่บอก
นี่ครับเอบราส่งไปลิลิการ์ด
บอกโค้ชบอกบอกโค้ชตุกติกอ่ะขอสักลูกเถอะว่ะ
จังหวะนี้ครับ
เอา นินิกาดเป็นโกเป็นโกอ่ะ
ขอ เอาปิโก้เลยเหรอ
รู้สึกปัญหาส่วนใหญ่ของแมนยูจะมาจากแดนกลางนะครับตัดบอล
เป็นโกเป็นโก
อืม
ไม่ได้ครับ
แล้วก็มาจากแดนเลมิดเลยมันแย่เลยนะครับ ไกลๆฮะ โอ้
โอ้ยไม่ต้อง ขับเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ยอย่าขำอย่างเดียวดิไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ยตัดบอลดีมาก
ตัดบอลได้ครับเอบรา
ใจ
เปิด
โอ
เออ
โอ้ย้
ย
เอาขอลูกนี้
จังหวะนี้ไม่ได้ขี้แตกครับเนี่ย
รู้นี่ รู้นี่รู้นี่
นี่มันเป็นจังหวะสุดท้ายนะครับ หืมเขา
โอ้โห
โอ้เข้าไปแล้ว
กะไม่เอาประตูจริงๆครับ
โอ
ยังยัง
้
เฮ้ยลูกนี้ได้ลูกนี้ได้ลูกนี้ได้
อะไร
ขอหนึ่งคิดครับ
ทีมแมนยูที่ชนะปอร์โต้ด้วยผู้เล่นสิบคนนะฮะ กลับมาพ่ายต่ออาร์เซนอล
อีกหนึ่งนาทีจะหมดเวลา
ห้าศูนย์ นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ยังครับยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ
กับตุกติกนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยเชี่ยแม่งขบเลยอะ
หืม หืมแอมโมเนียจริงๆอ่ะ
ดูดูดูถ่วงเวลาอีกถ่วงเวลา
ผู้ส่งเวลาครับ
เออ ทุเรศว่ะ
เออ
ทำได้ยังไงวะ
อีตุกติกแมน
ไม่ถ่วงเดี๋ยวเพิ่มประตูให้เลย
เออ
โอ้ดูข้างบนดิดูข้างบน
โอ้
บ่นอีกแล้วบ่นคนเดียว
ดูดูล้ำหน้าชัดๆเออตัดตัดไม่
เฮ้ยตัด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 
ให้เลยให้ให้ให้เลยอ่ะ
ไม่ไม่ต้องถ่ายไป
ให้เลยอ่ะอันนี้อ่ะอ่ะ
โอ้ย
ไม่เข้าอ่ะ
วิ่งมายิงคนเดียวยังยิงไม่เข้าอ่ะกลับบ้านไปไถนาไป
เออ
ไอ้เหี้ยเกมจบเลย
แงะแงะครับนะ
เออผู้ชนะ
กูไม่ออกกล้องไอ้เหี้ยกูขอออกกล้อง
ห้าศูนย์
เดี๋ยวขอถ่ายด้วยขอถ่ายหน้าผู้ชนะหน่อยครับเพื่อนผู้ชนะ
เฮ้ยกูจะได้
เย้ผู้ชนะครับ
เดี๋ยวถ่ายหน้าหน่อยครับหน่อยครับ
ขอออกกล้องไอ้เหี้ย
ถุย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 
ไปเห็นน้อยว่ะ
เฮ้ยมึงอะกูแพ้
ไอ้เอาผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปสรุปกันสรุปครับสรุปผลนะวันนี้ก็อาร์เซนอลชนะ ลิเวอร์พูลไปได้นะครับ
เฮ้ยอย่าไปสนใจครับสนใจผู้แพ้ดีกว่าครับ
อาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลไปได้นะครับห้าศูนย์
โอ้ยเปล่าเปล่า
แชมป์แชมป์ของทีมผู้แพ้ครับสเปอร์สเปอร์ชนะอะไรนะ
เดี๋ยวนี้
ชนะชนะแมนซีครับ
แมนซิ
อย่าเพิ่งเมื่อกี้ผมเล่นมุกฮะ
สุดยอดครับสองหนึ่งครับ
เมื่อกี้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะครับแมนยูครับแมนยู
อืม อะไรครับเอ้ยแมนยู
แมนยู
เฮ้ยเล่นมุกครับเล่นมุกส่งท้ายรันครับรันครับ
เล่นมุกอ่าอ๋อเรามาดูมุกสุดท้ายครับขอตั้งกล้องตรงๆก็ทีเดียวป่ะ
โอ้โห ขอดูไฮไลท์ครับ
ครับ
ไอ้มุกสุดท้ายเดี๋ยวต้องถ่ายให้ไฟกับโจเล่น
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเห็นหน้า
ไม่ไม่ใหญ่หน้า
อายอายเขา
น่าเกลียดน่ากลัว
เออมามามาเพื่อนเริ่ม
เอ้ยมึงต้องเล่นดิ
อ๋อมา
อย่าเกี่ยงกันดิ
เออ
ให้เพื่อนปลายเจ้าของมุกให้เพื่อนปลายเจ้าของมุกเลยนะครับเพื่อนปลายครับ
เฮ้ยมึงอย่าพูดชื่อดิ
อ่า
เอาไม่ให้เพื่อนปลายอุ้ยเพื่อนโค้ชโค้ชปลายโค้ชปลาย
กดไปครับกดไป
เฮ้ยสวัสดีโจ
เออสวัสดีครับ
วิ่งภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรวะ ไอ้ติ๊ก
ลันลันลัน
โอ้โหอ่ะมึงก็พูดก่อนร้านอย่างเดียวก่อนคุย
อย่าไปแป๊กอย่าไปแป๊กต่อต่อต่อ
อีกทีทีครับพี่ครับพี่ครับ
ต่อครับต่อ
เฮ้ยโจ
ครับ
วิ่งภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรวะ
ลันครับ
ร้านเหรอ
ครับ
มันมีกี่มันช่องมันมีสามช่องใช่ไหม
ครับผม
มันมันมีอะไรบ้างวะ
ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ด เดี๋ยวเล่นไม่จบเล่นไม่จบ
โอ้ยเร็วเร็ว
ไอสัตว์ไอช่องเก้าอ่ะ
เฮ้ย
ไอทีวียังมีวะ
เอ้ย
เฮ้ยไอเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วโดนโดนยุบไปแล้ว
ใหญ่ใหญ่ เอาร้านมีร้าน
ไอเร็วเร็วเร็วเราจะหมดแล้วเออ
เดี๋ยว ยังไงต่อเนี่ย
ร้านมีสามช่องครับร้านมีสามช่อง
เออเรามีตาโชคเออ
เอ้ย อ๋อมีสามช่องเหรอ มึงก็บอกกูมีสามช่อง
เออ เออเออวิจารช่อง
มีอะไรบ้างวะ
แลน แลนแลนแลนเอ้ย
เฮ้ย
ลันลันลันโอ้โห
ลันแลลัน
เออ
โอ้ย
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
จุกติกบอยนี่โง่ใช่ไหม
เอาต่อเอาต่อ
แลนแลนแลน
ลันแลนลัน
ไอ้โง่ตุกติ๊กเออขอด่าซ้ำอีกที
เออ เออเอาต่อต่อต่อ
เออ